กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องอืมบ่าวจิตอยู่ที่ ห้านเนาะห้านอันซื้อ สังกะสีเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้เนาะบ่าวจิตน่ะ อ่ามาซื้อสังกะสีแล้วก็ ฝา ฝาไม้กระจาดให้กับครอบครัวของน้องเตี้ยเนี่ยพ่อพี่น้องก็คือทางนี้บ่าวจิตนั่งท่าเพิ่นอยู่เนาะก็คือทาง คนงานของเพิ่นก็คือ แวะกินข้าวเที่ยงนะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กำลังกินข้าวเที่ยงเนาะตอนนี้ก็บ่าวจิตก็นั่ง นั่งท่าเพิ่นพ่อพี่น้อง ก็คือ รถ รถก็คืออันสร้างพ่อพี่น้องเอ้ยสร้างที่ เพิ่นเฮ็ดเฮือนนั่นแหละสร้างที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนน่ะเพิ่น บ่าวจิตได้จ้างเพิ่นมาอีกเนาะจ้างเพิ่นมาแก้เอานะพ่อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ <laughs> บ่าวจิตก็อยู่ผู้เดียวพ่อพี่น้องเอ้ยทั้ง เจ้าของรถสร้างของเพิ่นก็ ไปตลาดตอนนี้ก็คนงานเพิ่นก็กินข้าวก็เลยต้องได้ท่านะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มีสังกะสีแล้วก็ผ้าไม้กระจาดพร้อมพ่อพี่น้องจะเป็นขนมนมเนยพร้อมเนาะที่ว่าทางเอ้ยแม่มเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวจิตซื้อ ของ ของกินไปให้เพิ่นพร้อมแหละพ่อพี่น้อง ก็ดีใจได้กับเพื่อนของเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วก็บ่าวจิตก็ดีใจนำครอบครัวของเพิ่นหลายหลายเนาะเจ้าก็โอเคแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวจิตสินั่งท่าเพิ่นอีกคนเด้อพ่อพี่น้องเด้อก็คือ ถ่ายเพิ่นกินข้าวแล้วเดี๋ยวบ่าวจิตก็เวลาเพิ่นยกของเดี๋ยวบ่าวจิตสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโอเคเดี๋ยวพ่อพี่น้อง
เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้บ่จิกก็ซื้อของเนาะซื้อข้าวสารพ่อพี่น้องข้าวสารสองสอบ ใส่รถเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็จะเป็นอัน ขนมเนาะขนมขนมนมเนยนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ สองครอบครัวได้พ่อพี่น้องที่ว่าบ่จิตซื้อไปอ่ามื้อนี้เนาะก็มีทั้งอ่า ครอบครัวของอันน้องเตี้ยเนาะแล้วก็ครอบครัวของอ้ายแป๋พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็ซื้อสังกะสีเนาะพ่อพี่น้องก็คืออ่าบ่จิต อันมาก่อน อันช่างเนาะก็คือบ่จิตได้ซื้อ ซื้อสังกะสีแล้วก็ผ้ากระตาดก็ทั้งช่างเพิ่นก็กำลังเดินทางมาพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ซื้ออัน บ่จิตก็ซื้ออันข้าวสารมาก่อนเนาะมื้อนี้ก็ได้นี่ก็จะเป็นปลากระป๋องเนาะพ่อพี่น้องสอง สองแพ็คก็ให้ทั้ง อ่า แพ็คละครอบครัวหนึ่งเนาะครอบครัวละแพ็คนะพ่อพี่น้อง ตอนนี้บ่จิตก็กำลังสิเดินทางไปเนาะพ่อพี่น้องก็คือบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศก็สวยงามดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่จิตก็กำลังสิเดินทางไปเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่า คักเลยพ่อพี่น้อง อันธรรมชาติเนาะ บ่จิตกำลังสิเดินทางไปเนาะนี่ก็ ทางทาง ขับรถเบื้องเดียวเด้อพ่อพี่น้อง ธรรมชาติสวยงาม ข้าวสารสองสอบพ่อพี่น้องเอ้ยหนักพอสมควรอยู่เนาะ โอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้บ่จิตก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยเด้อเนาะเดี๋ยวบ่จิตสิบอกให้บ่ต้าย่อข้าวสารขึ้นไปให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย โดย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  โดยอ่ะเจ้าสบายดีสบายดี สบายดีเด้อ โดย เดี๋ยวอันนี้ก็คือบ่
สอบหนึงเนาะพี่น้องก็หนักพอสมควร
<laughs> โดย บ่ต้าก็ย่อขึ้นแล้วพ่อพี่น้อง ก็คือ มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิตซื้อ ซื้ออันนมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยซื้อนมแล้วก็ซื้อ อ่ากาแฟมาให้อันถ้าพ่อเพิ่นแล้วก็ขนมแน่โดย ก็คือพี่ๆบ่ตะปลากระป๋อง
โอ้ของปลาเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวนะไป
โดย โดยก็คือสิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ สำหรับอ่าตัวนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวอ่าบ่จิตขึ้นไปอ่าทักทายสบายดีถ้าพ่อเพิ่นเดี๋ยวบ่จิตสิไปช่วยเหลือ ไปมอบอันให้อ้ายเปพ่อพี่น้องเอ้ยคือครอบครัวของอ้ายเปเนี่ยเนาะ โดย ก็คือมีอ่า อ่า ปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสารแล้วก็นมแล้วก็ขนมเนาะพ่อพี่น้องก็โอเคเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อพี่น้องขึ้นไป อ่าทักทายสบายดีเพิ่นได้เนาะโอเคเดี๋ยวบ่จิตสิขึ้นไปเนาะ เบิ่งเด้อน้องหน่าเด้อเดี๋ยวเป็นจังได
ลงเพิ่นอยากลงอ่ะ
ลงนะบ่นี่ลงมาบ่สาลงมาลงมาระวังตรงเฮือนเด้อ โอ้เด็กน้อยหลายๆขนาดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
มันอะไรแซงเลย
อืม
เตี้ยลงมาเตี้ย
อืม เอาพ่ออันน้องเตี้ยจะพ่อลงมาก็ได้ อ่ะน้องหน่าเดี๋ยวไอ้ขึ้นขึ้นไปทางเฮือนเนี่ยเดี๋ยวน้องสิลงบ่ ลงบ่สบายดีน้องหน่าสบายดี
สบายดีตาไปเดี๋ยวก่อน
<laughs> ระวังตกเลยเสยเด้ออ่ายับลงมาก่อนลงมาก่อนไหม เดี๋ยวสิขึ้นไปทางเฮือนเนาะ
ใจกูบ่ถือจริง
<laughs> โดยขออนุญาตขึ้นทางเฮือนนี่เด้อพอเด้อโดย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 
บ่รู้ว่าไอ้
โอ้
ก่อนใจพี่ใหญ่
เออกินได้กินได้อยากกินก็กินแล้วเนาะอืมอืม
บ่กินอ่ะ
โดยก็คือสิประมาณนี้แหละพอพี่น้องที่บ่จิตซื้อมาให้เนาะโดยอ่ะน้องหลาสบายดีข้าง
สบายดี
<laughs> คักแต่น้องเพิ่นเว้านี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็เป็นจังไดอ่ะ
อันว่ามาอยู่ดีไม่แห้งไป
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ผมขอบใจเด้อฉันอาจจะ
โดย
มีมีแหงเด้อ
มา จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยเหลือให้น้องให้นุ่งให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออายเด้อฉันว่าไหม
มีแหงเด้ออายคนที่เรือ
เออจ้า
ดีมุกดีใจหลายที่อายช่วยเหลือมาเลยไหม
จะดีมีแฮงคือกัน
อาดีใจหลายคนอายที่เรือ
เด้ออ่ะ
โดยก็บอกเป็นแท้นี่เนาะบอกเก่งนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็กะมื้อนี้เด้อพ่อเด้อ
จ้าจ้า
กะมื้อนี้น่ะอ่าลูกซื้อสังกะสีกับอ่าผาไม้กระตาดมาให้เนาะ ก็คือทางสร้างเพิ่นก็คือสิเฮ็ดเริ่มต้นเฮ็ดมื้ออื่นบ่
โดย
เพิ่นว่าจังอ่ามื้ออื่นนี่แล้วแน่นอนเนาะเพิ่นว่าเนาะ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
อ่านั่งอยู่น้องหนานั่งอยู่ก่อนเนาะอ่ากินได้ขนมนี่
กินขนมเลยจ้ะ
กินเนาะกินเนาะแล้วอยากจะกินเนาะน้องหนาขนม โดย
ตอนนี้ลงตอนนี้
ก็เป็นจังไดน้องหนาก็กินข้าวกับหยังมื้อนี่
มักพริก
กับหมักพริกอีกแล้วบ่
กับแกงมักแตง
<laughs> เป็นจังไดแซ่บบ่
บ่แซ่บ
เอ้าช่างว่าแท้บ่แซ่บในใด
ดีใจน้ำที่บ้าเอาปิ้งเกาะปิ้งไก่มากินดีใจผมบอกใจเลยอายเด้อฉันบ้าว่าใช่ไหม
อืม
ว่ามาดู ว่าดู
เอาเป็น
โดยกระทั่งบ่าวต้าเพิ่นก็ซื้อของกินมาก็หลายสิ่งหลายแนวอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวซื้ออ่า ปองปลาเนาะซื้อปองปลามาให้กิน
กับลิกซอย
โดย
กาแฟ
โดย ขนม
กับขนม
ข้าวสาร
สาร
โดย
กาแฟเนี่ยพอเอากินได้ไหม
เออพอกิน
โดย
เนาะมาเนาะดีหรือเปล่า
ก็มีทางเอ้ยแม่มเนาะก็มีทางเอ้ยแม่มเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ลูกนะซื้อข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละ
โดย
โดย ดีใจแห้งเนาะน้องล่ะเนาะ
โดย
โดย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  กะมักแต่งเอามาแต่ใส่
เพื่อนไม่เท่า
เฮ้ยไม่เท่า
อืม
โดย
โดย
<laughs> มือเฮ็ดหยังคือดำแท้มือน่ะจับหยังมา
นี่ขี้ต้มเดี๋ยวดึงหน่อยอาบน้ำมือนึงอาบช่องเถื่อมือเล่นขี้ต้ม
นี่ขี้ต้มบ่ อื
มือนึงก็หาหอยมือนึงก็ไปผู้เดียวไปสองคนเขาไงลักไปพร้อมให้ไปอ่ะ
ม โอ
เนี่ยมันตกน้ำเขื่อนน้ำเขื่อนเลิกเลิกน่ะ
้ โดยโดยโดยตอนที่ได้ก็
เก็บหอยมาเขา
มาตอนบาต้าเนาะบาต้าก็ขึ้นมาสัมภาษณ์ก่อนได้พอพี่น้องเอ้ยขึ้นมาก็เด็กน้อยก็สารบนอยู่เนาะ ห้องอยู่เลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือสีพากันอิ่มนะบ่
โดย
<laughs> นมนั่นก็อิ่มได้นมนะ
โดย
เออเพิ่นน่ะก็ไว้จงไว้กินได้มื้อเด้อน้องหน่าเด้อ
โดย
อืมโดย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  กลับเป็นได้ไรพอดีใจแห้งบ่ที่ว่าสิได้เฮือนใหม่
ดีใจละดีใจที่สุดแต่เป็นลูกเต้ามาเฉลี่ยเลยที่หมดดีใจจะผ่านมาไม่เคยมีจักเจอได้ลูกเลย
โอ
หากคือ้เห็นในเดือนนี้แหละครับ แต่เห็นลูกเต้ามาเฉลี่ยนะ
โดยโดยโดย
แต่พอจะจะเกิดมาไม่เคยเห็นจักเจอแบบนี้นะ
โดย
เออพ่อก็ดีอกดีใจที่สุดแหละในลูกเต้าจะเฉลี่ยนะ
โดย
มันเคยมีมาก่อนนะนะมันเคยมีจักเทื่อ
โดยโดย บ่เคยมีมาก่อนบ่
เจ้าอืม
อืม
เดี๋ยวคนทุกคนอยากที่เพื่อนพอแบบนี้คือลูกเห็นในลูกเลย
โดย
ลูกสามคนนั่นสิแหละ
โดย
รับจ้างรับบายก็แต่ละมือแต่ละวันก็เลย
โดย
มันมาจากญาพอกับบ่มี พอก็เลยจำเป็น ความทุกข์พออยู่น้ำตาย้อยแต่ละมือก็เลย
โดย โอ้
พอความว่าไม่ได้หลับไม่ได้โชคภัยหากินด้วยชื่อตัวเองละ
โดย
รับจ้างรับบายครั้งนี้ บ่เคยมีมาก่อนแต่พอช่วยเหลือช่วยเหลือทุกทีแต่พออกดีใจที่สุดเลยลูกเลย
<laughs>
เด้อคือมันเลย
โดยคือกันเนาะพ่อเนาะ
เจ้านั่นแหละ
ก็มีทั้งเอ้ยแม่เพิ่นแหละเพิ่นก็อ่าติดตามติดตามเบิ่งอยู่เพิ่นก็อยากอ่าเบิ่งในเด้อครอบครัวของเพิ่นว่าเป็นแนวใดก็อ่าซื้อเครื่องซื้อของไปให้เพิ่นแน่ว่าอยากกินบ่น้องหน่ะฮะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
อื
ไม่กินหรอวะ
มเนาะ ก็เป็นจังไดเอ้ยก็บ่ได้ไปดำนาติ
ไม่กินละ
โดยบ่ได้
มื้อวานนี้ไปบ่เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่ไปมันบ่ได้ไปเพิ่นมันแล้วเลยเพิ่น
อยากกินไร
น่าใช่กันแล้วเลย
ว่าแล้ว
โอ้
เรารับจ้างรับบายเขาจะละมือตะวันเขาสู้เขาโจเขาโลแล้วนี่ได้
บ่ได้ไปพักผ่อน ไปแต่ละมื้อแต่เก่านะนี่บ่ได้ไปนะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ
เพิ่นว่าแล้วแล้ว
้
พอแล้วอยากกินอยากกิน
ก็แล้ว
กินไร
แต่เก่าไปแล้วเลยบ่ได้อยู่แล้ว
โอ
ไปรับจ้า
้
จอยมันก็ได้
งแต่ละมื้อ
จนจ้อยสิ
เจ้าไปรับจ้างที่จะได้
เออ
เลี้ยงลูกเลี้ยงครัวเลย
ไปได้ก็เอาเอาข้าวสารมาบ่
มาเขาชันมาแล้วมามา
ข้าวสารข้าวสารมามื้อละถ้วยถ้วยสามถ้วยมื้อให้
อื ม
ไม่ใช่เขาชี้ให้แล้ว
ก็มื้อนี้ก็คือสีนั่นเบิดอยู่ดอกเนาะทางงานเบาต้าเพิ่นก็
เจ้าเจ้า เนี่ยคุมละเดือนปลายเดือนเลย
โดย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 
โดยโดย
คุมจะเดือนปลายเนี่ย
ก็สอง
มาทีละถ้วยถ้วยปลาย
โดย
นั่นแหละ
ก็สองกระสอบพุ่นได้พอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะอืมๆ
เจ้าเจ้า เจ้า
ก็เป็นจังไดเอ้ยก็ดีดีใจ
เจ้า
โดยสมุกดีใจแล้วแหละ
เอาเอาเอา
<laughs>
ขึ้นมือหนึ่ง
เออ
อ่ะปั่นแน่ปั่นหมูแน่ เออ
อ่า
มันบ่เมือน
เออ
เอาเขา
ปั่นหมูกินแน่เนาะ
เอา
โอ้ใจดีเด้อน้องเตี้ยนี่เด้อ
ได้แล้วบ่ ได้แล้วได้แล้วบ่เอาเอา
โดย
พี่น้องเดียวกันนั่นละนี่ก็ได้
โดยก็คือว่าเนี่ยเนาะเอ้ยเนาะ
เอาลูกเด้อ
ก็ดีใจน้ำเอ้ยหลายหลายเพราะว่าเฮือนก็ใกล้สิแล้วแหละเนาะ
จ้าจ้า โดย
ก็แล้วมื้ออื่นก็ขึ้นมื้อใดบัดนี้ ก็หามื้อหายามบ่
จะทำหายามก่อน
โอ้
วันพฤหัสก็ได้ขึ้นวันจันทร์บ่ขึ้นกัน
วันจันทร์
อืม
คืนก่อน แล้วเมื่อใดอยากจังขึ้น
<laughs> โดย
ทำให้เกยข้างในเรียบร้อยก่อนเชียร์แบบนี้นะ
โอ้
แต่อันร้อนไปเพื่อนกับบุขับได้เนาะ มันมีเชียร์มันแต่ต้องมีเชียร์คนเนาะบ่
นั่นแล้ว
โดยอ่ะชุดแต่แต่พ่อเนาะชุดแต่แต่พ่อแล้วก็คือว่าเนี่ยก็ขึ้นเมื่อใดก็ให้บอกช่างเด้อซะเด้อบอกช่างว่าให้เพิ่นโทรบอกเนาะว่าเฮือนขึ้นเมื่อนั้นเมื่อนั้นเนาะ
ใครคนขึ้น นะ จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
นี่ก็สิได้มาแล้วก็พังเบิ่งเนาะคำว่ามันก็หนทางก็ไกลพอสมควรได้พอเอ้ย
โอ้ไม่ละ
แม่นแล้ว
คำว่าบางที่ก็คือสิบ่ได้อ่าเข้ามาร่วมพิธีนำเนาะ
จ้ะจ้ะ
ก็มีแต่ว่าอ่าเมื่อใดขึ้นแล้วก็ให้ช่างโทรบอกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาอัปเดตที่หลังเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อืม แต่มามื้อนี้ก็เดี๋ยว อ่าบ่จิตก็ <laughs> บ่ได้ถ่ายตอนชื่อสังกะสีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีว่าอ่าการเดินทางของบ่จิตก็อยากลำบากพอสมควรเนาะพ่อพี่น้อง
ไกลเติบเนาะ
แม่นแหละก็คือมีแต่ว่าอ่า อันให้สร้างเนาะให้สร้างจับขึ้น รถแล้วก็ถามราคาอยู่ห้างแล้วก็จ่ายเงินอยู่ห้างแล้วก็ ให้สร้างเพิ่นเอาขึ้นเองรถเนาะแล้วก็มาบ่จิตก็มาก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อืมก็ดีใจ
พอจะได้คือมาใหม่แล้วก็บ่พอจะได้กันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพอเอามือลงรถเอามือลงรถ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องก็แต่อ่าเมื่อก่อนนี่อ่ายามผลเนาะยามผลตอนนั้นน่ะลูกมาบ่พอตอนนั้นเนาะก็ลำตอนนั้นนี่เฮ็ดเป็นจังไดตอนนั้นก็ความลำบาก
โอ้ฝนตกนอนบ่ได้เลย
นอนบ่ได้เลยบ่
จ้ะหมดเลยหัวหมดเลย
มันหัวหมดเท่านี้จะว่าจะค่อยพากันหลีอยู่พี่แหละพากันอยู่พี่
โอ้
เปียกมันเลยบันนอนมันเป็นบันนอนนอนก็บ่ได้
ดีใจนี่ดีใจหันไม่ง่ายแล้วความทุกข์ยากพอกันเลยผมลำบาก
อื
มันหัวลง
ลำบน
ม
แห้ง
ฝนตกเมื่อคืนมาได้เมื่อคืนหิวนอนนี่นอนนอนได้ฝนตกเปียกผมปกเปียกหมด
โอ
มีมันอ้ยู่
คนลำบากลำบนบ่ไม่ธรรมดาพอกันเลยจนน้ำตาตกแต่ละคืนกันเลย เนี่ยลำบากฝนตกทำ
ได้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 
อันเหาะใจนี่อันเหาะใจหันอยู่ท่าน
พากันหลี
อืมยังน้องหล่ะฮะ
พอไม่ช่วยเหลือพอก็ดีใจนำเลยโอ้ย
อ๋อ
ยกมือนำเลยพอก็ได้ยกมือดีใจนำ นี่แหละ
โดย
ที่เฮียงพอก็ได้
โดย
ฝนตกมันนอนแต่แท้ได้พอมันนอนดีเลย เหาะเหาะมันเหาะเหาะมันหัน
โดย
ดีใจนี่ดีใจหันไม่มาปุ๊บคนลำบากลำบน
<laughs> โดยก็มีแต่ว่าอ่า ให้พ่อนั่นแหละก็คือให้พ่อกับให้เอื้อยก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
เจ้า
ก็อ่าสู้ต่อไป
เจ้า
สู้เอานะ
ก็คือโดยมีผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เพิ่นอ่า
สุขนี่
อ่าสุกยู่
เจ้า
อ่าเฮ้อมันยัง
โอ้บังลาคุณโอ้คุณว้าว
อืม
โดย กับผู้ใหญ่เพิ่นก็ช่วยเฮาเนาะสั่งเนื้อสั่งตัวเนาะว่าได้ก็ได้ ก็ ถ้าเฮาหาเงินหาคำได้เนาะเฮาก็เฮ็ดแนวอื่นเนาะว่าได้ก็ ก็มีแผนว่าสิเฮ็ดแนวใดต่อนี่เนาะ
ต่อไปพอไปคิดว่าที่เลี้ยงบ่เลี้ยงแบเลี้ยงชักยังมีเงินนะ
โอ้
กองทุนผลของกลุ่มเพิ่นก็บอกยืมอยู่ถึงบ่กล้ายืมแต่มันลุกทุนมามันมีใช้เพิ่น้
โอ จังว่าแน่เนาะก็ว่าอ่าอยู่ในบ้านในเมืองก็คือสิบ่เป็นหยังมั้งเนาะ
เออ อืม
อืมก็อยู่แถวนี้ก็จะเป็นป่าเป็นดอนอยู่เด้
จ้ะ
ให้หน้าแต่ก้าเฮาบ่มีเฮาก็คือว่าเนี่ยซื้อได้มาเลี้ยง
เพิ่นบอกให้
ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะหืม
อืมเพิ่นบอกให้ยืมเงิน
หืมมาหยัง
ธนาคารนะยืมด้วยเพิ่นว่าให้ยืมซื้อเลี้ยงกล้วยไปเลี้ยงแบ่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่กล้ายืม
โอ
อย่าเป็น้หนี้ภาครัฐเพิ่นน่ะ
<laughs> อาเพิ่นช่วยอยู่ดอก
เงิน จ้ะ
เพิ่นช่วยช่วยเหลือคนทุกข์ยากอยู่ดอกเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เพิ่นก็อยากให้พ้น แต่
ใจพอจะเลี้ยงแบ่นี้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีเงินนะนะ
โดย โดย
พอจะมีตีมีมือเสือเจ็บเป็นมาพอจะจับแบ่จับนั้นเป็นไข้ไปห้องหมอก็ได้นะ
<laughs> โดย แต่ว่าปีนี้เนาะปีนี้ก็ถือว่าก็โอเคเลยแหละ
จ้ะ
ที่ว่าก็บ่คิดบ่พันเนาะ
จ้ะคิดว่าพันแล้วคิดแบบนี้พอบุญนี่บ่พันนะ
โดย
ไม่พอก็ตื่นเต้นได้แล้วบ่คือบ่เคยมีปั๊มมาก่อนบ่เคยมีนะก่อนมันนะ
โดย ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เลี้ยงลูกเนาะ
จ้าจ้ามันก็เลี้ยงลูก
พ่อลูกนี่ยังหลาย
จ้า
ยังหลายปีเติบเนาะเพื่อสิใหญ่ว่าแล้วก็
โอ้แห้งลูก
อืมน้องลาใหญ่ขึ้นมากก็อ่าเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่เด้อ
โดย
โดย
เอาละ
เป็นแต่เพียงแต่ตอนน้องเว้าสิแหละพ่อพี่น้องเอ้ยฮู้จักความเว้านี่เนาะคือสิบ่ดื้อปานใดเนาะเบิ่งเนาะ น้องนี่คือสิดื้อน้องนี่เบิ่งแล้วนี่เนาะ
ดีๆลูก โอ้ชุดแล้วผู้ละเนี่ยผู้ละชุดแล้วผู้ละหมูได้
อืม
คุณอ่ะโม
อื
คนฉลาดได้หมอนี่นะ
ม
ใหญ่มาชุดแหละมองแหลม
อืม
คุณอ่ะ
โอ้ยก็เป็นจังได๋น้องหลาเมื่อดินน้ำไม้บ่
โดย
เฮ้ยอยากเมื่ออยู่บ่น้ำไม้นี่
โดย
เมื่ออยู่มาลูกนะ
มาอยู่
อยากเมื่ออยู่น้ำบ่ นี่พ่อพี่น้องเออน้องก็อยากเมื่อได้บัดนี้เนาะ เด้อเด้อเด้อก็มีแต่ว่าอ่าสำใดสำหนึ่งก็ถ้าว่าฮอดยามเข้าโรงเรียนก็คือเข้าเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
นั่นแหละ คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ตอน มาที่แรกก็สารวนอยู่นั่นแหละพ่อพี่น้องแต่ตอนนี้ก็อยากเงียบๆนี่แหละ อืม
เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเรื่องฝนตกเดือนหกไม่ง่ายฝนก็ได้
โอ้ย ก็สิเฮือเฮือนดังนี้สิสิมั่งบ่พอเดี๋ยวนี้แหละ
มั่ง พูดอะไรมันชิลมเนี่ยรู้นะชิลมเลย้
โอ
มันแล้วไม่ได้ก็ขึ้นมานั่นล้นนะ
โอ
นี่มัน้ก็จะมั่งอ้อเอง
โดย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 
มาที่คนขวคนครัวมาละ
โดย
ขนมยัง
อ๋อสั่นก็คือว่าได้เสยเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ
เจ้า
มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจหลายหลายอ่าอันนี้ก็มีทางเอ้ยแม่มเนาะเพิ่นว่าซื้ออ่าของกบของกินซื้อกาแฟไปให้ถ้าพ่อแน่เพิ่นว่า ดูก็ได้ซื้อกาแฟมาให้กิน
พอหมดกินกาแฟได้
เด้อเด้อเด้อ
เอามาแล้วล่ะ แม่มันคงจะว่าคนเขากินกาแฟมันคงจะขนม
โด ย
กินกาแฟให้
กะขนมกะเบิ่งเด้อน้องหนาเด้อกินได้กะ
กินไปจะกินแล้วเมื่อลูกเด้อ
ย่านว่าเป็นหวัดเป็นไอได้เนาะกินอ่าสมมาพอควรนั่นแหละ นี่ยินบ่น้องเตี้ยฮะ
ตามมากัน
โดยมาลูกอ่ะกินน้ำมาลูกกินน้ำมาลูกพอกินหลายหลายบอกขนมมันจะได้เป็นไอแล้วมึงน่ะ
กินหลายนี่เป็นไอเด้อ
กินคืนเป็นไอ
มาขนมแบบแบบเตะตะไคร้แบบอะไรนะ
อ่ะกินกินตัวแก้ก่อนกินตัวแก้ก่อนแล้วก็หยุดก่อนเนาะบ่เฮากินหลาย อืม อืม
ไปหมดอ่ะ
เด้อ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 ก็คือ
โอ้ยพอละ
สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวอ่าเมื่อนั่นแหละว่าได้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฮือนอีกเนาะไปเบิ่งเฮือนอีกรอบมานะพ่อพี่น้อง
จ้าจ้า
ว่าเป็นแนวใด ก็ดีมุกดีใจก็มีแต่ก่อนก็อ่าทั้งเอ้ยเพิ่นก็ไปรับจ้างดำให้ดำนาเนาะ
คอย จ้า
แต่เฉพาะมื้อนี้เพิ่นก็อยู่เนาะมื้อนี้
มันมาประดำแล้วเนี่ยเขากินอะไรเย็ดไปแล้ว
อื มเด้อๆๆก็คือสิ หล่นพอสมควรเนาะ
จ้า
มาน้องมานี่ก่อนนะ
อันนี้
มานี่ก่อนมา
อันนี้มามาอายคนรู้มา
อืมมาหาก่อนเด้อแป๊บนึง
เตี้ย
อืม
เตี้ยเอ้ยมาอายบุญไปไป
เอ้านุ่งชงบ่นะบ่นุ่งชงบ่นี่
มาแก่มามาอายคน
แก้ชงบ่นี่ เอ
อย่าไปเรื่องลูกเลยเลย
ออ่านั่งอยู่นั่งไหนนั่งอยู่ก่อนนะ
นั่งไปลูกนั่ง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 อยู่ดิผมนั่งอยู่ดิ
อ่าอาจจะได้เมื่อได้ได้
อันนั้นอายไป
อาจจะได้เมื่อป้าได้ได้นั่งก่อนนั่งก่อนถ้าเอ้ยออกมาก่อนเด้อเอ้ยออกมาก่อนเด้อเด้อ
นั่งอยู่ดิ เอามาก่อนจ้ะเฮ้ย
เออ
อย่าเลยลูกอย่าเลยอยู่ดิลูก
อืม เอ
อย่าอายหายแล้วอย่าอายหายแล้วอยู่ดิลูกอยู่ดิอยู่ดิผมว่า
้ย
นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งนั่งนั่งอ้าวนั่งนั่งนั่ง
<laughs>
แล้วเรามามามาน้อง
อืม
มาน้องอาชิเมื่อละ
ก็
บายชิเมื่อละ
สารวนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่เด็กน้อยป้า
โอ้
อ้าว <laughs> อ่าบ่เป็นหยังเด้อพ่อพี่น้องเด้อจังใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเนาะเพราะว่าเด็กน้อยตามภาษาเด็กน้อยเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย
หายให้ไปหายหน่อยก็ได้หายให้แล้ว
วนเซลอยู่เนาะก็ ยังดีแต่น้องนี่แหละ น้องเตี้ยนี่แหละ
เป็นทางการเป็นกัน
พี่นางไปรับพี่นางไปลูกพี่นางคนลูกอยู่ดีผมว่าพี่นางพี่นางคนหนึ่งไว้
เป็นคนผู้ผู้ดี อืม
มาพี่นางไว้พี่นาง
โดย
อ่ะ
ก็โอเคแล้วเด้ออันเอ้ยเด้อ
จ้าจ้า จ้า
โอ้ย
ก็ตอนนี้ก็สิได้ขอตัวเมื่อเนาะ
จ้า
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของอ่าทพ่อสู้ต่อไปเนาะ
จ้า
มามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจก็อ้าก็ให้พ่ออวยชัยอวยพรให้เพิ่นแหน่
จ้าจ้าถูกลูกแม่มาเนี่ย
โดยเอ้ยแม่มเนาะ
จ้าแม่ จ้าถูกลูกแม่เบ้ยเห็นพอดีใจลูกดีใจน้ำใจช่วยเหลือมานี่ก็ได้พอชุดหมดหมดดีใจน้ำแต่เชิญก่อนบ่เคยมีพ่อก็ได้บ่เคยมีเด้อแม่เด้อ
โดย
เป็นนั่นคือลูกแม่ช่วยเหลือพ่อพอดีใจดีหมดดีใจที่สุด
อย่าขึ้น
โดยโดย
บ่เคยมีแต่มาก่อนเพื่อนพ่อก็หัวหมด เป็นนั่นนั่นลูกแม่มาช่วยเหลือพ่อพอชุดหมดชุดใจชุดดีใจที่สุด
โดย
นั่นเด้อจะสุดลูกเจ้า
สาธุเนาะ
เจ้าเด้อ
โดยเอ้า
มันก็ใหญ่ผมเจ็บผมไข้ผมไข้จะมีเลยลูกเด้อจะสุมันยืนมานี่ลูกเอ้ย
โดย
จ้าถูก
โดยก็โอเคแล้วซะเด้อ
จ้าจ้า
จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คน
เอา
ใจเด้อ
อยู่ริมแหงเอ้ยแม่มได้ไหม
<laughs>
ไอ้แม่คือไอ้แม่ม
อยู่ริมแหงเด้อเอ้ยแม่มามาดู
โดย
เจ้า
โดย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 
เล่น
คนย่อนะขนาด
อืม
เอ
ไปสันเมื่อเด้อเด้อขออยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อ
โดย
เด้อเด้ออ่ะเจ้าสบายดีสบายดี
สวัสดี
สบายดีอ่ะเอ้ยสบายดีสบายดีเนาะ
จ้าคนไปเข้ามาลูกเด้อคนไปเข้ามาจะทอดทางคนไปเข้ามาเด้อ
โดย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 
ย้อนทางกันทำลายมันรวยให้เจ้าลูกเจ้าเอ้ย
โดย
ลูกถูกเนี่ยแต่ลูกเจ้าโบชิเรื่อง
เลยสบายดีได้ไหมเด้อสบายดีเนาะอืม
ดีให้ร่ำรวยกว่าเก่า
เรื่อง
โดยก็โอเคเดี๋ยวพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิสิพาพ่อพี่น้องเนาะไปอ่าเบิ่ง เบิ่งเฮือนเนาะเบิ่งเฮือนเนี่ยพ่อพี่น้องว่าเป็นแนวใด ก็คือทางอ่า สร้างเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องสร้างเพิ่นก็คือได้เอา อ่าผักกาดตาดว่าได้ก็ผักกาดตาดอ่าเอามาไว้แล้วก็คือมื้ออื่นเพิ่นสิดำเนินการ ลงมือเฮ็ดเลยเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าให้แล้วมื้ออื่นพ่อพี่น้อง ก็บ่จิตก็ดีมุกดีใจนำครอบครัวของเงิน ถ้าพ่อเพิ่นหลายหลายเนาะ <laughs> ก็ อ่า ผักกาดตาดพ่อพี่น้องเอ้ยสิบ สิบ สิบสามแฟนเนาะสิบสามแผ่น สามแสนก็มีแต่อันใหม่ๆครับพ่อพี่น้องงามเนาะ สวยงามสวยงาม สังกะสีก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องคือซื้อขึ้นมาแล้วเดี๋ยวบ่จิตขึ้นเทิงเทิงเฮือนเนาะก็จะ อัน เพิ่นยังบ่ทันตอกเด็กตะปูแล้วเลยพ่อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันตอกเด็กตะปูแล้วเดี๋ยวบ่จิตสิ คือ สังกะสีก็ซาว ซาวสี่แผ่นสังกะสีนะพ่อพี่น้อง โอ้โหสิบฟุตได้พอพี่น้องเอ้ย ตอน <laughs> ตอนนั้นเดินทางมาเนาะตอนแกใส่ตอนชื่อบ่จิตก็บ่ได้นั่นเพราะว่า ก็อยากเวียกก็อยากโอ้ ยากเนาะพ่อพี่น้องเนาะต้องได้ซื้อเครื่องซื้อของ อีกอย่างก็ยากนะบ่แม่นรถเจ้าของนะพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งสร้างเพิ่นก็ไปทั้งนั้นทั้งนี้แน่เพิ่นก็มีแต่ว่าให้ไปจ่ายเงินอยู่ห้านแล้วก็ เพิ่นสิมาเอาน้ำดัง บ่จิตก็ได้ได้มาก่อนเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องป้าต้องสวยงามสวยงามพ่อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่น แล้วเพิ่นก็แล้วปุ๊บก็ขึ้นปั๊บแล้วเพิ่นว่าอยากขึ้นนอนเฮือนใหม่แล้วเพิ่นว่า <laughs> โดยโดยโดยก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตสิลงก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่จิตสิลงถ่ายทางอ่า ตารางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้อง อ่า บ่จิตก็ยืมไม้กันสั่นของบ่เสนมาเนาะพี่น้องก็ถือว่าภาพก็ โอเคเลยพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้คัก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  <laughs> โดยก็โอเคแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จิตสิเดินทางไปอีกก่อนเด้อก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็ได้อ่ามอบของมอบของแล้วก็ซื้อสังกะสีให้กับทางครอบครัวของพ่อเพิ่นเป็นที่เฮียบห้อยแล้วก็มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ที่ว่าเฮือนของเพิ่นน่ะใกล้สิแล้วเด้อเนาะก็คือ สร้างเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นเพิ่นว่ามื้ออื่นเนี่ยให้แล้วเพิ่นว่า <laughs> โดยโดยโดยก็ดีใจดีใจเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะเอ้ยแม่มหลายหลายที่เพิ่นอ่า อ่าได้ซอยเนาะยื่นมือเข้ามาซอยสร้างบ้านแปลงเฮือนให้กับครอบครัวของน้องเตี้ยภายในมื้อนี้เนาะ ก็คือให้มีเฮือนซ่านด้านเป็นคือบ้านคือเมืองหมู่เนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ก็ดีมุกดีใจเนาะก็ต้องขออวยชัยอวยพรให้เอ้ยแม่มอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะขอให้ทำหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุจังใดก็ได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเลย สาธุเนาะ <laughs> ก็โอเคแหละพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็สิได้ขอตัวเมื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อใดเคลื่อนซ่านลั่นเป็นของเพิ่นแล้วเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตอีกรอบ <laughs> ก็มีแต่ว่า อ่าดีใจเนาะมาเลยก็ ก็ อ่าก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็ถ้าหากว่าบ่จิตเนาะเว้าหยังผิดพลาดประการใดหรือว่าเฮ็ดอีหยังบ่ถูกต้องเนาะเฮ็ดหยัง <laughs> ยังบ่อันได้ละเอียดปานใดเนาะพี่น้องเนาะบ่จิตก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องได้หลายเนาะก็สามารถคอมเมนต์ติชมบ่จิตได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่จิตสิเอาคอมเมนต์นั่นเนาะมาปรับตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะจังใดก็ได้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ ก็ตอนนี้บ่จิตก็จะได้ขอตัวเมื่อเนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตตั้งแต่ต้นจนจบเลย อ่าบ่กดข้ามบ่กดข้ามโฆษณาของบ่จิตบ่จิตก็กราบขอบคุญขอบคุณหลายหลายเนาะก็โอเคแล้วพี่น้องท่านี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี